ไอเป็ดอย่ามือ
ตรงไปเจอนะตรงไปเจอนะเอาไงตรงไปเจอนะชนเลยปะ
อะไรชนเลยชนเลยบ้านบ้านฝั่งเสาแดงนะ
ไม่เล่นเหมือนเดิมนะอย่ามา
ไม่เทวมันมันหันเอียงเข้า
กูโคตรเนียนอ่ะกูโคตรเนียนไหนเฮีย
ตรงไป
กูเนียนจัดเลยอ่ะ
ชนเลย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 
มันไม่งงมั้งเหรอวะ เหี้ยโคตรเนียนอ่ะ
คันดำแทงคันดำเพื่อนกลางสุดเห็นไหม
โคตรไฟสึกอ่ะ
เข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย
โฟกัสคันเดียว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 
แทงคันดำเห็นแทงคันดำไหมนั่นนะแทงคันดำ
รถนะ save รถไอ้พวกปืน save รถไปก่อนนะใจเย็นนะอาแปดมาเห็นเห็นอาแปดได้ปะอาแปด
นี่ไงนี่ไงรถคว่ำมีรถคว่ำมีรถคว่ำ
มวยปรีไม่ปุ้ยหมูปีไม่ปล่อย ดึง
ได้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 สุดเลยไอ้โคบี้ save รถโคบี้ save รถ
มันมันมีคนแคสนะพี่มันแคสนะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าพูดดิไอ้
เฮ้ยหาตรงเหนือให้หน่อยหาตรงเหนือให้หน่อย
พัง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 
อืมซีวิก
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ซีวิกซีวิก
พังพังตรงตรงตรงโพกัญชาเลย
ซีวิก
ตรงโพกัญชา
มียิงด้วยกูชิวกูไม่ยิง
ตบปากกันนี่กูจะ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 ดิ้นกูกูไปอยู่กับไฟนะ
อืมเช็ดเล่า
เฮ้ยมึงเห็น
โจมันเตะหมดแล้วพี่โจ
เห็นบ้าน
เห็นอาแปดปะ
ไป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 ดูดู
ปากกันนี่กูพังปากกันนี่กูพังเพื่อนปากกันนี่กูพัง
แป๊บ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 ไปแยกไปแยกกลับมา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 
รับกูหน่อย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 
กลับมาสนามแข่งกลับมาสนามแข่งแข่งกลับมาสนามแข่งไอ้ทุกคนกลับมาสนามแข่งกลับมาสนามแข่งตัวในแบ็คตัวในแบ็ค ตัวในแบ็คตัวในแบ็ค
ไม่ปรีไม่ปุ้ย
ตัวในแบ็คไว้ตัวในแบ็คไว้
ว่าเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
กูกล้าฟังปลูกกัญชาตรงไหนวะ
เฮ้ยรถรถที่อะไรรถไอ้แก่ไหนเนี่ยมันรถปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย รถปัญญาอ่อนจัดไอ้สัส
ขึ้นรถมาแล้วขึ้นรถมาแล้ว
เอากูได้แล้วขึ้นรถแล้ว
เกมกลับมาเซ็ต
รถปัญญาอ่อนใช่ไหมไอ้สัตว์ รถปัญญาอ่อนเนาะรถปัญญาอ่อนเนาะ รถปัญญาอ่อนเนาะ
ทำไมกูโดนไม่เดียวกูร่วง
อุ้ยอุ้ยอะไรเดี๋ยว
ตรงกลางเลยตรงกลาง
มันร่วมเหมือนกันมันร่วมเหมือนกัน
มันร่วมเหมือนกันมันร่วมเหมือนกัน
ไปซ้ำไปไปซ้ำไปไปไปซ้ำ
ไม่เป็นไรกูขึ้นได้กูขึ้นได้กู
ไม่เป็นไร
เลยว้าวเลยว้าว
ฟังดิฟังดิไปซ้ำไปซ้ำ
ได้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 กูตามกูตามไป
เออไอ้แก่มานี่สัตว์
เลี้ยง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 หน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยง
ไอ้แก่
ที่มันคว่ำอยู่เนี่ยยิงมันดิ
มีมี
ไอ้บีมจะพังขอบนอกที่ผมไล่คน
นวลนวลนวล
อย่าอย่าอย่า
มีมีมีกูมีนะกูมีกูมีกูมี
เอ้ไอ้กิ๊บเบิร์ด
ก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ผมผม
ลงเอ็มพีดิไอ้วาวาลงเอ็มพีวา
ออกนะออกนะ
ไอ้บีมไอ้บีมรถข้างกันนะรถแตกขอบนอกนะพี่
กูวางกูวางกูวางออกเลยออกเลยกูวางแล้วนะกูวางแล้วนะกูวางแล้วนะ
ผมไม่ชอบคนไทยเลยครับ
อ้าว
ทำไมคนไทยต้องอาบน้ำวันละสองครั้ง
ใช่ใช่ครับ
จำอยู่
หรอ
ใช่ครับ
อย่างพวกเราอาบเดือนละครั้งสองครั้ง
ใช่ครับเดือนละครั้งก็พอแล้วครับ
หายสองนะ
เดือนละครั้ง
เย็นมันไหลมันไหลมันไหล
เออ อาบทำไมหลายๆครั้งแล้วเปลืองน้
เล่นเป็นกูฟังอ่ะฟังคนสั่ง
ำน้ำแดงจะไม่มีอยู่แล้ว
เราเล่นโซนบ้านเราเล่นโซนบ้านเรา
เออน้ำแดกจะไม่มีอยู่แล้วจะอาบทำไมทุกวัน
ศพพี่กลับมาเลย
คนไทยมันโง่ เพื่อนจริงจังกูจริงโจ้อะไรน่ะไอ้สัส
นาโนเบอร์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 นาโนไว้เบอร์นาโนไว้ค่อยๆเล่นเล่นกับเพื่อนนะเล่นกับเพื่อนใครหลุดบอกใครจะหลุดบอก
รถกูจะพังแล้ว
รถหนูพี่
ไปหาที่ซ่อมกลับกลับมาหาเพื่อนกลับมา
เอาไปต้องพี่หมอไปต้องได้พี่หมอ
กลับมาซ่อมกลับมาซ่อมได้ตรงตรงตรงรถก็ได้ตรงเครื่องบินเหลืองก็ได้
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
ตกนะ
ผมให้
ของยากตรงใกล้ๆหน่อยพีดิ
กูตกกับพี่กูตกกับพี่วาเลยกูตกกับพี่วาเลย
ก็จะตกมาตรงนี้
ไอ้หวังไอ้หวังไอ้พี่ตรงหมดแล้วนะพี่ไอ้หวังไอ้พี่ตรงหมดแล้วนะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนไปซ้ายดิ
ไม่ไม่
ไอเดียวเนี่ย
ไล่ฆ่าอยู่ไล่ฆ่าอยู่ไล่ฆ่า
ลงลงชูพี่เหนียวคนนึง
เดี๋ยวตาย
ยิงผมเลยยิงผมนะ
อย่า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 มุงเยอะดิมุมนั้นอ่ะมามากลางมากลางกับเพื่อนก่อน
กลับกลับ
พี่พี่ยิงกดมาหน่อยพี่ชักยิงกดมาหน่อยพี่ รถมันที่ขึ้นรถมันที่ขึ้นรถอนนมันหมดแล้ว
ไอ้วาซ้ำ
ใจเย็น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 ฟังฟังฟัง
เอ้ยวาซ้ำเลี้ยงให้เพื่อนดิ
เข้าไปชนเข้าไปวงชนรถเข้าวงชนรถเข้าวง
ซ้าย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 ดีพีนะ
กลางไฟเลี้ยงให้เพื่อน
เฮ้ยไอไอตัวซ้ำแคสเพื่อนไปนึงนะเดี๋ยวกูซ้ำให้
เลี้ยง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 ให้เพื่อนดิ
เลี้ยงให้กูหน่อยกู
กลับไปเลี้ยงไฟกลางหน่อยกลับไปเลี้ยงไฟกลางหน่อยตรงนี้จับเยอะไปไอ้เหี้ยรถ
กลางกับเลี้ยงไฟกลาง
งั้นงั้นผมกลับมาพี่บ๊อบผมกลับมาพี่ผมกลับมา
เดี๋ยวจะพังแล้วบอสจะพังแล้วจะพังแล้ว
ตัวชนไหมครับตัวชนตัวชนตัวชน
เข้าวงเออช่างมันช่างมันมาเอาตรงเพื่อนก่อน
ไม่ได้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 เพื่อน
ไอ้ดูดิมันจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อน
หน่อย
เพื่อนใหญ่มาเราเพื่อน
นาโนมันนี่นาโนมันนี่
นวดไปนวดไป
เพื่อนนะมันจะเอาเพื่อนนะรอดูดี
ตอนรีบกลับรีบรีบรีบ
หวังว่าใจบีหมดนี่นะกูเอาวิ่งออกไปแล้ว
ปีปืนมันพังหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยกระเบนไอ้เหี้ยกระเบนได้ป่ะกระเบนได้ป่ะ
ดิกระเบนอ่ะกระเบนจะพังกันนะเว้ยกระเบนอ่ะ
ได้ป่ะ
ไอ้ตัวตัวหุ่นจิ้มจิ้มมันหน่อยตัวจิ้มจิ้ม
เฮ้ยดึงส่งมาดึงส่งมาลึกดึงส่งมาลึก
เอาศพ
มันลงอีกนะมันลงอีกนะมันลงอีกนะ
ซีวิกตกซีวิกตกซีวิกตก
สวยวะ กลางมาตายสอง
ลงมาดิลงมาดิเร็ว
กูแตกแตก
อย่าเพิ่งลงนะเว้ยค่อยค่อยค่อยลงค่อยๆลงค่อยๆลง
ขวาขวาตอนนั้น
แปดจะพังนะพี่
เฮ้ยไปจะพังแล้วไปจะพังแล้ว
วางอีพีวางอีพี
คันทีละคัน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเพิ่งลงเยอะนะอย่าเพิ่งลงเยอะ
กูบอกไอพีตรงวงศพมานะกูบอกไอวีตรงวงศพมานะอีกอันนึงถอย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 
ได้ได้ได้
พัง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 
โทษโทษโทษ
อย่าเพิ่งลงเพิ่มนะอย่าเพิ่งลง
กระเบนจะพังกระเบนจะพัง
มันจุ่ม
กระเบนจะพัง
กดหน่อยตรง
จะเป็น
นั้นกดหน่อยตรงนั้นกดหน่อย
ยิงกันลงมาหน่อยชุบอยู่ข้างรถเพื่อน ลงมาชุบเยอะนะ
ไอ้กูมานะแต่กูเล่นออนฟุตอยู่นะ
ไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไรโอเคเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงไปเซ็นไม้ลงไปว่าเซ็นไม้ลง
เซ็นไม้ลง
ไปด้วย
ตรงกลาง
กูชุบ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 ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
เข้าวงหน่อยดิโชว์รถมาเข้าวงหน่อย
เปลี่ยนปืนเลยนะได้ได้ตบเปลี่ยนปืนเลย
เอ้ยเอ้ยในในในไฟไหวป่ะเดี๋ยวกูจะเฝ้าศพ
ดึงศพหน่อยดึงศพดึงศพหน่อยได้ศพแบบปืนได้ศพแบบปืน
ไหวผมว่าไหวพี่
เลยได้ศพ
เพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหาย
มันจะเอาเพื่อนออกมันจะเอาเพื่อนออก
เลยได้ศพ
เพื่อนออกดูหน่อย
เดินเดินกินโซนพื้นที่หน่อยเดินเดินเดินเรื่อย
ใช่หน่อยเขาพี่ใช่หน่อยเชิญเขาพี่
เดินเรื่อยๆได้เดินเรื่อย
ศพกลับมาหน่อยดึงศพกลับมาหน่อยดิ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
หน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่ขึ้นเลยเอาเพื่อนขึ้นมาหน่อย
ไม่ไม่ต้องยิงกูนะไม่ต้องยิงกูนะไม่ต้องยิงกูนะ
ๆโดนนะไม่ต้อง
ลงอินพีหลังบ้านมันอ่ะหลังบ้านมันอ่ะที่มันถือศพเพื่อนเรา
นาโดนะไม่ต้องปัดนาโดนะ
มันจะเอาศพมึงไม่ถือศพวะไอ้เหี้ย
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพเล่นปืนหน่อยเพื่อนตรงกลางตรงกลาง
ออดี้บีมเข้าไฟ
ไม่ต้องปัดนาโดไม่ต้องปัดนาโด
ไม่ปลีไม่ปลุยไม่ปลีไม่ปลุย
ไม่ไม่ไม่
เล่นต่อ
เล่นต่ออย่าเพิ่ง
โซนโซนกันนะโซนกันนะอย่าอย่าแยกอย่าแยกมามาเจอเจอเส้นดินเจอเส้นดิน
เฮ้ยเฮีย
เส้นดินเจอเจอเส้นดินเส้นดินเส้นดิน
รถรถทางขวาบอสบอสรถคันนั้นแหละมันมันนาโนหมดแล้วนาโนหมดแล้ว
เบรกถือส่งการติดไปเบรก
นาโนแตกพวกกูนาโนแตก
ตัวนี้เหรอบอส
บอสขับมาสามห้าไอ้เด้อสามห้าไฟกลางแล้ว
ถือส่งการติดไว้ถือส่งการติดไว้
มาถือต้นไม่ดีตรงโลมา
มึงยิงตัวผู้หญิงข้างหลัง
ฟังกูนะ
โลมาโลมาผู้หญิงแดงแคสนะ
จังหวะมันลงไปเมื่อไหร่มึงปัดนาโนตอนนั้นนะ
เหมือนเดิมไม่ดู
แดงแคสนะฝั่งเขาอ่ะมันมันแคสอยู่บนรถ
ไอ้โจกูไม่ได้อยู่บนรถนะเพื่อนมึงต้องเล่นคนเดียวนะโจ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูให้เพื่อนกูให้
เป้หาหาขึ้นหาขึ้น
พ่อ
ใครใครที่เป็นปืนขึ้นรถหน่อยใครเป็นปืนขึ้นรถหน่อย
ไม่มีไม่ปล่อยไม่มีไม่ปล่อย
ไอ้มันแคส
ไม่มันเลยมันไม่ลงไฟอ่ะ
สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงหมดแม็กเลย
มันลงแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้เล่นไม้เลยเนี่ย
ทองเอทองเอ้ยไม่ใช่ทองหัวทองโดนยิงอยู่ตรง
ไป
ไปเอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำหน่อยทำหน่อยพี่บุ
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนตรงกลาง
เด็กได้ปะเด็กต่อได้ปะเด็กต่อได้ปะ
ไม่ใช่หมา
ระวัง
ไว้มาเชยิงมันไว้
จับจับอาแปด
ดำเอ็กดำเห็นไหมเอ็กดำ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ตามเล่นต่อ
เอ็กดำหลังบ้านหลังบ้านเห็นเปล่าเอ็กดำ
ต่อสุดเลยครับ
จับจับไหนละ
แปดนะจับอา
เพราะมันกดพับจอไงโคตรเบื่อ
ยางมาแตกสองแล้วละ
หลังหลังบ้านมันในรถคันนี้ตุนอยู่รถคันนี้ตุน
ไหนไหนไหน
รถคันนี้ตุนรถคันนี้
ไอ้ใครผมหน่อยใครเป็นปืนขึ้นรถยาศพ
มันจะหนีมันจะหนี
ยาศพมันรวมถือศพไว้
มันแตกสาม
รถหนึ่งยางรถหนึ่งยางนั่นแหละนั่นแหละจะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว
ส่งมารวมยาวส่งมารวม
เล่นเลยตามไป
ศพไปดิมึงอยากไปศพตีตรงกลางศพไปดิไปศพไปตรงกลาง
มานี่หน้าทางเข้าหน้าทางเข้า
ดูแรง
เข้าหน้าทางเข้าแปดแปดแปด
เอากูอย่าทัวนะให้หมด
เทเลอร์เทเลอร์มึงมาถือศพได้ป่ะเทเลอร์
ลงมาดิยิงมาลงมาดิ
เล่นนะครับ
เพื่อนเพื่อนขอขอคอซิต้าคอซิต้าขาวเพื่อนมานะ
คนเล่นคนนึงตัวรถมันออกไป กูไม่ได้ถือคนนึงนะเพื่อน
อ๋อขับยากขับยากขับยากขับเย็นดิโอ้ยขับยากแล้ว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 
เอาวิ่งเข้าเอามาในวงได้ปะงั้นอ่ะหรือให้
ขับยากแล้วขับยากแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้กินไอ้กิน
ขับยากแล้วขับยากแล้ว
วิ่งกลับวิ่งกลับ
วิ่งมานี่ก่อนกินวิ่งมานี่ก่อน
ขอชมยักษ์ยักษ์
พี่ตั้มแผนหนึ่งกี่เบิร์ด
วิ่งมานี่ก่อนไม่เห็น
โอ้ยขับยากแล้ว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 โอ้ยรถจะพังรถจะพัง โอ้ย
ลุงลุงได้ตาม
หนีหนีหนีมันหมาหมาหนีมันหมาเลยเองเองเองร้อยฟังหน่อยเร็วร้อยฟังหน่อย
ฟังแล้วฟังแล้วผมเล่นให้
โอ้ยเละเละเละโอ้หนีมันหมาเลยหมารับใช้เว้ย หมาขี้เลี้ยนเว้ยหมาขี้เลี้ยนเลยหมารับใช้หมาขี้เลี้ยนเลย โอ้หนีหนีหนีโอ้หนีไปไหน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 อ๋อล่วงอ่ะ
แต่แต่เปอร์เปอร์โลมาผู้หญิงหัวแดงกับผู้หญิงแขนขาวนะ
วางเลยวางเลยชิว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 เผานาโนชิว เผานาโนชิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปืน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรถพี่เอาศพมันมา
ตายตายตายแลมโบตาย
ทางเหิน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 
ก่อนอนุไม่เสีย
พี่ละผมเล่นเองกระสุนผมหมดผมเล่นเองพี่ละ
กูว่าหมดกระสุนกูว่า
เว้ยเกือบ
เฮ้ยกูฝากฝากศพคนนึงดิเนี่ย
เออ
เดี๋ยวกูไปเอารถ
เอารถนะมันอยู่บนบนสะพาน
ดำมาดำ
เห็นแล้ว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 
เออ
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาเอา
ไอ้ละไอ้ละ
พี่พี่โลขึ้นมา
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้
รอศพนี้
แล้วเดี๋ยวกูส่งทีให้
เออได้
มาอุ้มศพนี้น่ะ
มากู
อืม
ยิงดิตัวน้องสองนะ
ตามมันใส่นะเนาะ
ตัวสอง
อาแปดสีสีสีฟ้ามันก็
หมอมาขอศพนะ
ไปกูไปกูไป
ตังตัง
ชนรถ
อย่าอย่าพึ่งนะผม
ก็ชนชนรถคันนี้ทางนี้
ไอ้ก้าวไปดิไอ้ก้าว
เสี่ยวไอ้สัตว์
ไอ้จุ้งมีเข้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ๋
กลัวจังเลยกลัวยิงพี่จังเลยโอ้โหกระสุนทั้งหมดเลยวะคุณโน
แบบกูให้สองอ่ะ
มันไปพี่
เซ็นรถได้ป่ะหรอเซ็นรถได้ไหม
ตรงนี้เราต้องเซ็ตรถแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเป็นไอ้นี่มันเป็นที่ปิดไอ้สัตว์มึงต้องรีบออก
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
ไม่ดีเดียวว่ะ
พี่
พี่หมูจะกลับมาบ้าน
เดี๋ยวเข้าไปรีเลเบล
กลับ
มันเริ่มทยอย วาย อี บี จุด
รีบรีบมารีบมา
ไม่ไม่กู
พี่ต้อง
ออกอยู่
ห่อห่อสุประมูล
จุดออกไกลอ่ะจุดออก
ผมรอห่อแล้วพี่
ออกออกทางแลนเหลืองได้นะ
เหลือหนึ่งนาทีแล้วเหลือหนึ่งนาทีแล้วเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
มา
สั่งเลยเอาสั่งเลย
สามสองหนึ่งห่อเลย
มันเหลือศพนะ
พี่ไม่มีห่อ
เอาไอ้เหี้ย
บอกให้บอกให้วาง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 แบ็ค
ขอคนมารับเอ้ยใครใครรถไฟฟ้า
พี่หมูมายังพี่หมู
ข้างหลัง
ห่อเหลือห่อเหลือไอ้แม็ก
อยู่ไหนพี่วะเอ้ยไม่ใช่
ทีนี้มันซ่อมมันออกไม่ได้นะเว้ยออกโคตรยากอ่ะ
เสร็จแล้วมึงออกเลยออกเลยอย่ารอเพื่อนอย่ารอเพื่อน
เฮ้ยมันมันมันเหลือหนึ่งศพอ่ะเอาได้ปะ
มึงดูดูสีเหลืองเนี่ยดีนะ
กูดังเนี่ยใครเนี่ย
ไปกลางมาหน่อย
พี่หมูได้ยินไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูกลับไป
พี่เหนียวบอกบอกเพื่อนหน่อยพี่เหนียว
เดี๋ยวเข้าไป
หนูห่อแล้ว
เออพี่ก็ห่อแล้ว
ในโกดังเมาส์ศพหน่อยพวกผมโดน อี เอ็ม พี กันในโกดัง
เออรอแป๊บไว้ไว้ไว้อย่ากระเติกน้อง
ไม่เป็นไรหรอกรอ อี เอ็ม พี หมดก็ได้ไม่รีบหรอก
เหลือหนึ่งศพนะ
นั่นไม่ต้องผมรอ อี เอ็ม พี ได้พี่
ไม่แต่ มึงมึงมึงยิงปืนไม่เป็นเหรอ
พี่ฟังนะเอาตรงๆไหมพี่พี่รู้ไหมผมยิงโดนตรงไหนยิงโดนระหว่างร่องขาผมยิงโดนพี่ร่องขา
อย่าช้า
โดนกูเม็ดหนึ่งอ่ะแล้วก็ยิงเขาไม่ค่อยจะโดนหรอกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ฟังมันยิงโดนร่องขามันทะลุร่องขา
เล่นแต่อาวุธไงปืนเฟิร์นไม่จับ
แอตตันรถรถประมูลป่ะแอตตันอ่ะใช่ป่าวะ
ไอ้ตันเราหรือไอ้ตันใคร
แปดประมูลมันอยู่ทาง
รอตอรอมาแล้วไอ้เหี้ยรีบออก
นี่จะอุ้มบ้าหรือไม่อุ้ม
บอสไม่ห่อปะห่อให้ผมหน่อยดิ
รอถึงแล้วนะ
มันดักมันดักทางเข้าทางหน้าโกดังนะไอ้อา
ไม่ได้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 
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
มีต่อรอแล้วนะรีบออกเร็ว
รั้วมันมาดักแล้วนะสองคันเมื่อกี้
ในย่าน
ออกออกทางขวาได้นะพี่ ขวาสุดอะขวาสุดอะ
ไม่ได้เล่นเลยเฮียไล่ยิงอย่างเดียวเลยกูเซ็งว่ะคนดู อ่ะ
มีไว้ห่อได้ยัง
ภาพมันแบบเพื่อเราลงเยอะกว่ามันอ่ะมันเหมือนไม่ค่อยลงเลย
ไอ้ไอ้ร้านมาศพ
มันไปโดนจับตะลุดจักนู่นจักนี่มันไม่เป็นไฟใหญ่อ่ะมันไฟแบบเล็กแย่เฮ้ยเสร็จแล้วซ่อม
แค่บอกนะว่า
นะมันมันมันลงกันหรือยังวะ ผมว่าเหมือนไม่ลงเลยนะ
ตำรวจมึงหาเขาอะไรเล่นไปก่อนเลย น่าจะช่วยไม่ได้
มันลงหรือยังครับ
อันนี้น่าจะอุ้มกันหมดเลยปะ
รอเข้ามาวนในสนามบิน ตัวแคสได้ปะ
มีผู้หญิงคันนึงแคน
มาร์คอย่าเพิ่งไปทางนั้นมาร์คตำรวจไปดัก
เออเห็นแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วฮัลโหลปั๊มมาที่หน้าตอรอดักอยู่นะ
เต้นเรามาบ้านนั่นแหละ ไปทางเล่นที่อื่นก่อน
โอเคแล้วอ่ะ
ญาติบอกใครเจอญาติบอก
ผมผมผม
ใช่มัน
น่าจะโดนห่อไปแล้วครับ
เฮ้ยเจอตำรวจเจอตำรวจเขาน้ำมันนะเขาน้ำมันอย่ามานะตำรวจ
ใครเจอญาติบอกใครเจอญาติบอก
นี่ไง
ผม ผมเห็นเหมือนเป็นรถสีดำกำลังไล่ผมเขาดีจีนะพี่ตรง
ดีจีใช่ไหม